มาครับทุกคนเดี๋ยวเกมนี้นะฮะคลิปนี้นะฮะเราจะมาทำการขโมยสมองเน่าของเพื่อนข้างบ้านหน่อยละกันนะฮะก็อันดับแรกเลยเขาบอกว่าให้ไปซื้อเจ้านูบมินิพิซซ่านีนี่ใช่ไหมแล้วก็รอให้มันเดินเข้าฐานของคุณนะฮะแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับรวบรวมเงินให้เราเหรอใช่ปะเกมนี้นะฮะเราก็ได้มาแล้วนะฮะไอ้เจ้าตัวนูบ <laughs> สมองเน่าเกมสมองเน่านะฮะแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อมันต้องไปขโมยของในบ้านเพื่อนปะทุกคน ใช่ไหม แต่ว่ารู้สึกว่า ฐานของเพื่อนเราแต่ละคนเนี่ยนะครับ จะมีการ บล็อกอย่างหนาแน่นใช่ไหม เนี่ยไอ้ขีดแดงๆเนี่ยอ๋อนี่ไงเขาเปิดกรงแล้วแล้วยังไงอ๋อกด E อุ้ยโดนตบ <laughs> เฮ้ย อ๋อกด E อ๋อกด E แล้วมันก็จะแบกของออกมาแบบนี้เลยฮะ อ่าฮะ แล้วเขาปิดบ้านอยู่โอ้ยโดนตบอีกแล้ว เขาปิดบ้านอยู่ อ่ะเฮ้ยออกไปเลย <laughs> ออกไปเลยเอาบ้านเราเปิดอยู่แต่บ้านเรามันมีแค่แบบตัว อ่อนดอยไม่น่าจะโดนขโมยนะ บ้านเรามันมีแค่ตัวเริ่มต้นเกมนะฮะนี่ตัวนี้ ไม่น่าจะโดนขโมยต้องล็อกบ้านไหม เราต้องล็อกบ้านไหม นะ เฮ้ย ไหนว่าไม่มีคนขโมยไงเฮ้ย เดี๋ยวอ่ะฮะมาเบสบอลตับเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยอ้าวโดน <laughs> นี่ไงซ้ำขโมยอ่ะเพื่อนขโมยเหรอขโมย <laughs> เฮ้ยโอ้โหดูบ้านเขาดิ มิสติกทั้งนั้นเลยทุกคน อะไรวะเขาบอกว่าอะไรวะเขาพูดว่าอะไรวะ พูดไม่รู้เรื่องเหรอพูดไม่รู้เรื่องเหรอหัวไปอีกที <laughs> เฮ้ยเขาเสกเราเป็นหินได้ด้วยว่ะ น่าจะเป็นผู้เล่นเก่านะฮะคนนี้ บ้านเราชักจะไม่ปลอดภัยแล้วทุกคน แต่มันเป็นตัวแรกเริ่มคงไม่เป็นอะไรแล้วมั้ง อ่ะฮะแบบนี้ฮะตัวล็อกฐานถ้าเราวิ่งไปชนมันก็จะเปิดกรงขังนะฮะเฮ้ยเอาอีกแล้ว นี่ ขโมยเหรอขโมยเหรอขโมยเหรอ เอ้ยหายตัวหายไปไหนอะ อันตรายแล้วแบบนี้ ไปล็อกบ้านหน่อยก็ดีนะฮะ <laughs> ล็อกบ้านหน่อยก็ดี ไอหมอนี่ไว้ใจไม่ได้ มา เฮ้ย โอ้โห มีแต่คนแบบ ล็อกบ้านเอาไว้นะฮะล็อกฐานของตัวเองเอาไว้นะคือแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้ เอาเฮ้ย บ้านเองกำลังโดนขโมยเองไม่สนใจหน่อยอ่ะเพื่อน เฮ้ยโอ้โห <laughs> เขาวิ่งไม่สนใจบ้านตัวเองเลยอ่ะ เนี่ยฮะ เอามาแล้วจะถึงบ้านเราแล้วทุกคนวิ่งไกลมาก โอ้โหแบกมาไกลมากนะฮะอ่ะเข้าไปแล้ว นี่ฮะได้มาแล้วอีกตัวหนึ่งสมองเน่าเดี๋ยวนะแต่เขาวิ่งไม่สนใจบ้านตัวเองเลยนะ เฮ้ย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 หลังนี้มีโกลมี diamond นะฮะ แล้วก็มี epic อยู่ทางนี้ด้วย ยังไงดีวะเนี่ยเอา epic ตัวนี้ก่อนละกัน <laughs> เขามองไม่เห็นเหรอ <laughs> เราแบกของออกจากบ้านท่านมาแล้วนะเฮ้ย มองไม่เห็นจริงอะ ถึงแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไม่ทันหรอก โอเคได้มาตัวหนึ่งนะฮะ ได้ epic มาตัวหนึ่งทุกคนบ้านของอไมล่านะฮะก็ยังไม่ปิดเหมือนเดิมทุกคนอ่ะเลือกช็อปได้ตามใจฉันเลยจังหวะนี้ <laughs> จะยกเขาสมองอันไหนนะอ่ะเดี๋ยวขอโกแล้วกัน มาปะมาปะอันนี้มันเป็นสีทองไงเฮ้ยเขาไปไล่หวดคนอื่นอยู่ว่ะเห็นแล้วไหมเห็นไหมเห็นแล้วว่ะทุกคนแต่เหมือนจะหวดไม่ค่อยแม่นปะ เอาไม่ตามมาด้วย ปล่อยเหรอ น่าจะปล่อยมั้งอ่ะปล่อยก็ปล่อย <laughs> ปล่อยก็ปล่อยอ่ะของฟรีอ่ะได้ของฟรีไปแล้วว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บ้านนี้โอ้โหบ้านนี้มีอูฐมีเครื่องบินนะฮะ mythic เพียบไปหมด อาไมล่าเพิ่งจะล็อกบ้าน <laughs> อาไมล่าเพิ่งจะล็อกบ้านคนดู เอา ยังไงเฮ้ยบ้านหลังนี้ที่มีเครื่องบินว่ะทุกคน เอาอูฐก่อนเลยอูฐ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 น่าสนใจอูฐน่าสนใจได้ไหม เราจะได้อูฐไหม <laughs> เฮ้ยอูฐโดนเสก อูฐไม่ทันนะฮะเฮ้ยเขาไวจริงคนนี้ เดี๋ยวเราวิ่งไปล็อกบ้านเราก่อนอันตรายอันตราย ต้องล็อกประตูบ้านเรานะฮะ อาไมล่าอาไมล่าไม่ล็อกบ้านอีกแล้วอาไมล่า <laughs> โดนอีกครับ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยอ้าวอ้าวอ้าวอยู่ข้างหลัง <laughs> เฮ้ยทันไหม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  อาไมล่าโดนเราอีกแล้วอาไมล่าเอื้อโอ้โหทันพอดี <laughs> โดนทุบหน้าแถเขาบ้านพอดีนะฮะนี่เราได้มาแล้วอีกตัวหนึ่งทุกคน โอ้โหสามตัวนี้เป็นของอาไมล่าหมดเลยฮะ แล้วนี่คือใครของใครเอาเครื่องบินเฮ้ยเฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน mythic เครื่องบิน mythic ไอหมอนี่บ้านอยู่ตรงฝ่ายตรงข้ามเราทุกคน เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไอเบคอนไอเบคอน เกือบโดนเบคอนขโมยของนะฮะ เดี๋ยวไปล็อกบ้านก่อนเดี๋ยวไปล็อกบ้านก่อนในขณะที่เรากำลังนัวบ้านคนอื่นนะฮะบ้านเราก็โดนปล้นเช่นกัน เดี๋ยวนะเฮ้ยมันเอาเครื่องบินไปแล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกัน epic epic เอา epic นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ปล้นบ้านใกล้เรือนเคียงนะฮะวิ่งใกล้ดีมีอะไรไหมช้างไหม เครื่องบินหู ช้างไหมช้างช้างช้างเอาช้างแล้วกันช้างเป็นโกใช่ไหม ช้างทองช้างทองทุกคนช้างทอง <laughs> ได้ช้างทองอีกตัวนะฮะ อะไรก็ได้จังหวะนี้ขอเป็นแบบสีทองทองไว้ก่อนเฮ้ยแล้วเขาไม่ยอมล็อกบ้านว่ะ โอ้หมดแล้วไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วเบคอน <laughs> เบคอนเบคอนไม่ทัน เอาละฮะอไมล่าไม่เฝ้าบ้านเหรอเหลืออีก3วิ3วิประตูเปิดอไมล่า <laughs> อไมล่าไม่ยอมเฝ้าบ้านขออุ่นแล้วกันคนละตัวเพื่อน ได้ไหมอุ้ยอูเจ้าของบ้านมาอุ้ยไอหมอนั่นมันเอาเครื่องบินไปแล้วแล้วเราโดนขังเอื้อ โอ้โห เรียบร้อยทุกคนเอื้อ โอ้โหโดนอไมล่าตบล้างแค้นนะ <laughs> เอาแล้วบ้านเราเปิดเฮ้ย บ้านเราประตูเปิดอยู่ทุกคน เอาแล้วฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห บ้านเราประตูเปิดอยู่มีใครเข้าไปปล้นของไหม มีปะ มีปะ โอ้โหเหลืออีก29วิจะออกไปได้อ่ะ โอ้โห เรียบร้อยเลยทุกคน ตอนนี้มีใครเห็นยัง โอ้โหแล้วบ้านโอ้โหอีกเท่าไหร่เนี่ย15วิ เรียบร้อยฮะเราติดอยู่ที่บ้านหลังนี้ ขังฉันไว้ทำไมอไมล่า ขังทำไม โอ้ไอคนนั้นมันได้เครื่องบินไปฟรีทุกคนไอคนที่มันหยิบเครื่องบินไปนะฮะแล้วเราเข้ามาหยิบอูฐลึกลึกหน่อยนี่ไงไอคนนี้ไง มันเอาเครื่องบินไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย มีคนขโมยของเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอไมล่าตบหลังแคนนะเฮ้ยไอหมอนี่โอ้โห มันมาเอาโดนัททองไปแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งจะเข้ามาทำไม เฮ้ยมันเอาอะไรไปเดี๋ยวก่อน โดนัททองยังอยู่ โดนัททองยังอยู่นะฮะอ๋อไอมันเอาไอตัวยืนสีทองเราไปเว้ย ใช่ไหมโดนัทเรายังอยู่นะฮะ ดูดิดูดิ หาบ้านปล้นต่อ เดี๋ยวรอมันเผลอเฮ้ยนี่ไงมันเผลอพอดีมันเผลอพอดีขอคืนละกัน <laughs> ขอคืนเลยเอ็งปล้นข้ามานะฮะข้าแค่ยกกลับคืนมาไว้ที่เดิม เนี่ยล็อกบ้านด้วย เนี่ยฮะได้คืนแล้วทุกคน <laughs> ปล้นกันไปปล้นกันมานะฮะจังหวะนี้ เฮ้ย17วิ อูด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 น่าสนใจอูด mythic อูฐ mythic มันอยู่ใกล้ๆบ้านเราด้วยดิเดี๋ยวไปล็อกบ้านเราก่อน ในขณะที่เราจ้องบ้านคนอื่นนะฮะก็มีคนอื่นจ้องบ้านเราเหมือนกันทุกคน นั่นแน่เจ้าของบ้านมันกลับมาแล้วเดี๋ยวเราเนียนก่อนเนียนวิ่งไปทางอื่นก่อนเฮ้ยมันไม่ได้สนใจประตูบ้านตัวเองเลยนะฮะเฮ้ยเขาไม่ได้สนใจประตูบ้านตัวเองเลยทุกคนน่าจะลืมนะฮะนี่ไง อูฐเป็นของฉัน เป็นของฉันนะเธออูฐอูฐอูฐ <laughs> อูฐ mythic มาว่ะทุกคน เจ้าของบ้านมันรู้ไหมเนี่ย อ๋อเพิ่งรู้นะฮะเขาเพิ่งมาปิดบ้านนั่นไง เขาโดนเราปล้นอูฐมานะฮะ โอ้โหอาไมล่าโดนยกเขาหมดบ้านไปแล้วทุกคน <laughs> โดนหมดบ้านทุกคนโอ้โหน้องคนนี้น่าสงสารมากนะฮะเขาตีไม่ทันอ่ะแล้วก็แบบ ไม่ได้ล็อกบ้านบ่อยด้วยนะ นี่รู้สึกว่าน้องเขาโดนเรามา 3-4 ตัวเลยนะเนี่ย เห็นปะ3ตัวใช่ไหมน้องเขาโดนเรามา3ตัวนะสำหรับอาไมล่าเดี๋ยวเครื่องบินไอ้บ้านหลังนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เฮ้ยโอ้โห เอ็งมาตีข้าทำไมเนี่ยไม่ใช่บ้านเอ็ง แบ่งกันพี่ชาย มันยกเขาไปแล้ว แล้วมันมาตีผมก่อนนะมันมาตีผมแสดงว่ามันอยากได้เครื่องบินเหมือนกันนะเขาก็อยากได้เครื่องบินเหมือนกันนะได้ปะ ได้เครื่องบินว่ะเครื่องบินมิติกมาอยู่ที่บ้านเราอีกหลังนึงอีกลำนึงแล้วนะฮะ <laughs> บ้านตรงข้าม เดี๋ยวเฮ้ยอไมล่ามีอูฐอีกตัวหนึ่ง โอ้แย่งกันน่าดูเลย ทุบกันเละเทะเลยทุกคน เอาดิอูฐตัวเดียวมาดิ <laughs> ใครจะได้ไปอูฐตัวเนี้ย <laughs> ใครเฮ้ยเบคอน ใครจะได้ไปอไมล่าไม่ยอมล็อกประตูบ้านด้วยนะโอ้โห เฮ้ยหลังนี้ดีกว่าหลังนี้ดีกว่า เขากำลังไปแย่งอูฐกันอยู่นะครับไม่รู้ว่าบ้านตัวเองโดนยกไอ้นี้แล้วนะเครื่องบินมาแล้วนะฮะ <laughs> ไปแย่งอูฐนะฮะแต่บ้านตัวเองโดนยกเครื่องบินถึงแล้วถึงแล้วอุ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่ถึงทุกคนเกือบได้เครื่องบินแล้วฮะ โอ้โห เดี๋ยวอีก10 วิ เราเกือบได้เครื่องบินมาครอบครองเมื่อกี้ โอ้จะถึงหน้าบ้านอยู่แล้วอะเสียดายว่ะ เดี๋ยวนะ รอล็อกประตูบ้านก่อนไป เดี๋ยว นะตอนนี้นะฮะในขณะที่เรากำลัง ดูของ ใน สมุดเก็บของอยู่นะฮะก็รู้สึกว่าจะมีเจ้าเบคอน <laughs> ตัวตึงวิ่งเข้ามาเฉยเลย <laughs> จะขโมยของแล้วเพื่อนปิดประตูตีแมวนะฮะเขามีแต่ปิดประตูตีแมวใช่ไหมอันนี้ปิดประตูตีเบคอนนะฮะ <laughs> หวดไปดิอ้าวเอารีไปแล้วอ่ะอ๋อมันรีตัวได้เหรอ เอามันรีตัวปุ๊บมันออกมาจากกรงขังเลยนะฮะ เอารีตัวได้ทุกคน มันไม่น่ามีการรีตัวไม่งั้นมันไม่สนุกอ่ะพอมารีตัวปุ๊บใช่ไหมมันออกมาจากกรงขังไง เครื่องบิน เอ็งไม่รอดแน่รอบนี้ เอ็งโดนเครื่องบินฆ่า อึบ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 จะถึงแล้ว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 อึบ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 เอามันโอ้โดนเสกให้กลายเป็นหินนะฮะ เฮ้ย ไอตัวนั้นมันเอาไปได้ว่ะทุกคน หรือว่าเอาไปไม่ได้ เอาไปได้ป่ะอีกคนนึงเอาไปได้ป่ะ อ่ะเดี๋ยวดูดิหลังนี้เท่าไหร่วะ อีกกี่วิวะ ใกล้แล้วแหละ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ11 วิ ยืนรอหน้าประตูเลยฮะเจ้าของบ้านไม่รู้ไปไหน เจ้าของบ้านวิ่งอยู่แถวนี้แหละ นะฮะเราไม่ต้องแอบแล้วจังหวะนี้ยืนโต้งๆเลย ยืนให้มันรู้ไปเลยว่าเราจะขโมยของบ้านเอง โดนไปแล้วเครื่องบิน ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นมาเครื่องบินถึงไหมรอบนี้ถึงไหมเจ้าของบ้านมันอยู่ไหนเจ้าของบ้านมันอยู่ไหน เรียบร้อยฮะทุกคนเจ้าของบ้านมาไม่ทัน <laughs> โดนไปดิโดนไปดิ โอเค เรียบร้อยฮะ mythic 3ตัวก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเรามาปล้นกันต่อนะฮะเกมนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันทุกคนไว้เจอกันครับบาย <laughs> สนุกสนุกนะฮะเกมนี้ลองมาเล่นกันดูทุกคนนะฮะสนุกสนุก